ในปี หนึ่งแปดห้าเก้า นักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตว่าการโคจรของดาวพุธมันแปลกๆ มันช้ากว่าที่ควรจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง องศาทุกๆ หนึ่งร้อย ปี ปกติตอนที่ดาวเคราะห์โคจรรอบพระอาทิตย์มันจะโคจรเป็นรูปวงรี แต่ว่าถ้าเรามีดาวเคราะห์ดวงอื่นที่โคจรรอบพระอาทิตย์เหมือนกัน แน่นอนแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์พวกนี้ก็จะมีผลกับดาวเคราะห์ดวงแรก ผลลัพธ์ของมันก็คือ แกนในการหมุนของดาวเคราะห์ดวงแรกจะเริ่มหมุนไปด้วย อย่างเช่น วงรีของมันอาจจะเริ่มในตำแหน่งนี้ แต่ถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มหมุน ซึ่งตอนที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นได้คำนวณอัตราการหมุนอันนี้จากกฎของนิวตัน เขาได้ค้นพบว่ามันเร็วกว่าความเป็นจริง การหมุนอันนี้ของดาวพุธมันช้าเกินไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง องศาทุกๆ หนึ่งร้อย ปี นักวิทยาศาสตร์ก็เลยพยายามแก้ปัญหานี้โดยการบอกว่ามันอาจจะมีดาวเคราะห์อะไรสักอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ที่ทำให้การโคจรของดาวพุธมันผิดไป เหตุผลที่เขาคิดแบบนี้ก็เพราะว่าในยุคนั้นนักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบดาวเนปจูนโดยการใช้เทคนิคนี้ ซึ่งเราสามารถคำนวณได้ว่าถ้าดาวเคราะห์แบบนี้มีอยู่จริง ดาวเคราะห์อันนี้จะต้องอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้ แต่ตอนที่นักวิทยาศาสตร์พยายามมองหาดาวเคราะห์อันนี้ เขาก็ไม่เจออะไรเลย และปัญหานี้ก็ไม่มีคำตอบเป็นเวลามากกว่า ห้าสิบ ปี ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ไอน์สไตน์ได้เขียนทฤษฎีใหม่ที่มีชื่อว่า General Relativity ซึ่งคือกฎที่อธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วง ซึ่งตอนที่เขาเอาทฤษฎีนี้ไปใช้กับการโคจรของดาวพุธ เขาได้ค้นพบว่าเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วคำนวณแล้วไม่ตรงก็เพราะว่าเขาใช้กฎของนิวตัน ปัญหาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวัดของเรา หรือว่าดาวเคราะห์ที่เราไม่เห็น แต่มันเป็นเพราะว่ากฎของนิวตันเองมันไม่ถูกต้อง ดาวพุธเป็นดาวที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์มากๆ ซึ่งแปลว่าแรงโน้มถ่วงของมันจะสูงกว่าดาวอื่นๆ ซึ่งส่วนที่ทฤษฎีของนิวตันกับทฤษฎีของไอน์สไตน์มาแตกต่างกัน ก็คือสถานการณ์ที่แรงโน้มถ่วงมันสูง ซึ่งค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง องศาต่อ หนึ่งร้อย ปีอันนี้ ก็คือความแตกต่างระหว่างทฤษฎีของนิวตันกับไอน์สไตน์